สวัสดีครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งงานฉาบครับ ฉาบปูนครับ ก็เริ่มทยอยฉาบแล้วครับ หลังจากที่ก่ออิฐแล้วครับ ก็ฉาบมาเรื่อยๆครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ เริ่มจากผสมปูนกับทรายก่อนครับ ตอนนี้ก็คนให้เข้ากันก่อน คนปูนกับทรายให้เข้ากันครับ กระบะนี่ผสมเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอีกกระบะหนึ่งก็เริ่มข้นอยู่ครับกำลังเติมน้ำแล้วก็ข้นครับ คนให้เข้ากันครับ มาเบิ่งช่างเพิ่นฉาบปูนเลยครับบัดนี้ เพิ่นก็ฉาบได้หลายเติบเลยได้ครับ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วครับ ก็คือเติมปูนให้หนาครับ เติมหนาๆเสร็จแล้วก็สิได้เอาสามเหลี่ยมมาปาดครับ ก็มาเบิ่งวิธีการฉาบปูนของเพิ่นครับ ก็สิฉาบจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ต้องฉาบข้างบนก่อนครับ แล้วค่อยมาฉาบข้างล่าง ตอนนี้ก็เติมปูนเข้าไปเรื่อยๆอยู่ครับ มองใดมองในปูนน้อยเขาก็เติมใส่ครับ มาเบิ่งวิธีการปาดหน้าปูนครับ อันนี้ก็ใส่สามเหลี่ยมปาดครับ ก็ใส่ขอบหน้าต่างเป็น เป็นมองอ้างอิงครับ ก็คือเทียบกับขอบหน้าต่าง ขอบหน้าต่างนี่เราสิจับจับเสี้ยมหรือว่าจับเหลี่ยมไว้แล้วครับเราก็ใช้ความสูงพอดีกับขอบหน้าต่างนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งที่ฉาบไว้ครับ มาเบิ่งวิธีการปาดหน้าปูนก่อนครับ ปาดให้เรียบเสมอกันครับ วิธีการปาดแบบใส่สามเหลี่ยมครับ หลังจากที่ปาดสามเหลี่ยมแล้วก็ปั้นหน้าปูนนะครับบัดนี้ ปั้นปั้นให้หน้าปูนเรียบเสมอกันครับ ใส่น้ำมองใดแห้งกะใส่น้ำซิดใส่ครับ ซิดน้ำใส่แล้วก็ปั้นครับ ปั้นไปเรื่อยๆ ปั้นให้เรียบเสมอซ้ำกันครับ
อยู่เฮือนในแนวเดี๋ยวดำคืออยู่ ว่าอยากได้ก็ เปลี่ยนหม้อไหมล่ะ มันคือสอดเนี่ยหม้ออยู่เฮือนกัน
ช่างเพิ่นก็ค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่ปั้นหน้าปูนเสร็จแล้วก็ ลงฟองครับบัดนี้ เอาฟองน้ำมาชุบน้ำแล้วก็ ใช้เกียงไม้ เกียงไม้ซ้อนกับฟองน้ำครับ แล้วก็เอามา มาปั้น ลงฟองครับ เฮ็ดให้ ปูนเรียบสะอาดครับ ผนังเราก็สิ สะอาด บ่มีเศษ บ่มีเศษ ทรายครับ
คักเด้
พอทรายเริ่มติดฟองน้ำหลายแล้วก็เอามาล้างครับ ล้างแล้วก็ปั้นให้มันหมาด เสร็จแล้วค่อยเอาไปปั้นใหม่ครับ
มันบ่มีแนวกีด มันโล่งเลยซะ ทางใต้ครับ
ช่างเพิ่นฮ้องว่าลงฟองครับ ปั้นลงฟอง ลงฟองน้ำ หม้องใดปั้นแล้วก็ เกลี้ยงงามเลยเด้อครับ นี่ครับเบิ่ง เบิ่งไปนำกันใกล้ๆนี่ครับ นี่ครับ ปั้นแล้วก็ เศษทรายก็สิ หลุดออกครับ ก็สิ สิเป็นเรียบๆแบบนี้แหละครับ หลังจากที่ปั้นแล้วก็ ใช้ไม้กวาดครับ ใช้พลอยมาปัดครับ
ด้ามมันถอดออก
ปัดเอาเศษที่ข้างออก เศษทรายที่ติดอยู่กับหน้าปูนครับ ปัดออกให้เรียบครับ ค่อยๆปัดไปเรื่อยๆครับ ใส่ความละเอียด นี่แหละครับ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เกลี้ยงงามเลยครับ ผนังปูนที่เราสาบเมื่อกี้เนี่ยครับ หลังจากที่เราสาบเสร็จเรียบร้อยก็เก็บเศษปูน ทำความสะอาดได้ครับ ทำความสะอาดพื้นพร้อมครับ นี่ครับ พามาเบิ่ง ทางนอกที่เราสาบเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งครับ สาบเรียบร้อยครับ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ